เฮ้ยลูกพี่กัดนิ้วให้ดูหน่อยดิ ไอ้เนี่ยเนี่ยมือพ่อเนี่ยกัดเป้าเฮ้ยเหมือนจะมีแววว่ะโอ้ยไม่เอาไม่เอาลูบคอหน่อยอืมน่ารักจังน้องเต่านะครับผมชื่อว่าเจ้าพาซับนะตัวนี้คือเต่าซูคาต้าเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมล่ะครับว่ากระดองเต่าเนี่ยมันมีความรู้สึกหรือเปล่าไม่วันนี้ผมมาพิสูจน์ให้ดูโอ้ยกุ้ยกุ้ยทำไมเต่ากูใส่ตูดวะเนี่ยเฮ้ยลูกพี่อุ้ยเต่าใส่ตูด <laughs> เมื่อเต่าใส่ตูดเราก็ต้องเกาตูดมันงงงงงงอุ้ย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 น่ารักจังเลยเนี่ยลูกพี่ <laughs> โอ้โห อะไรมันจะน่ารักขนาดนี้กระดองก็สวยตัวก็ดีผิวพรรณก็ผ่องปฏิโทดูมัน <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของน้องเต่าซูคาต้ากัน เอ้ยพาซับพาซับมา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 กินนี่นี่นี่ เร็ว โอ้โหดูพี่แกเดินชาตินี้จะถึงไหมเนี่ยลูกพี่ <laughs> ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับเรื่องเต่าซูคาต้าเนาะเพราะว่าช่องผมเนี่ยมันเป็นช่อง Exotic นะครับผมจะทำแต่กบอย่างเดียวก็กระไรอยู่นะ <laughs> แต่ส่วนมากเพื่อนๆเนี่ยจะชอบดูคลิปกบมากกว่าใช่ไหม อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเต่ากันบ้างนะครับผมเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงเนาะ สำหรับเต่าตัวนี้นะครับผมก็คือเต่าซูคาต้านะครับจากแถบทะเลทรายเนาะเป็นเต่ายักษ์นะครับอันดับที่สามของโลกนะครับผม สำหรับพื้นที่ที่ผมเลี้ยงนะผมเลี้ยงในบ้านนะครับเพื่อนๆ <laughs> ก็บ้านผมก็เนี่ยจะมีประตูนะครับผมผมก็ปิดประตูแล้วก็ปล่อยให้น้องอยู่เลยนะครับผมโอเคนะ ส่วนมากนะครับการเลี้ยงของผมก็จะให้เป็นผักซะส่วนใหญ่ นะครับอาหารเม็ดเนี่ยก็ให้บ้างนะครับแต่ว่าน้องเนี่ยตัวใหญ่แล้ว ผมไม่สามารถที่จะซื้ออาหารเม็ดเนี่ยให้น้องกินตลอดได้นะครับเพื่อนๆฉะนั้นแล้วนะครับผมเนี่ยจะต้องหาพวกผักบุ้งหรือพวกหญ้าอ่าหญ้าอ่อนเนาะตามหมู่บ้านนี่แหละนะครับผมก็ไปหาเก็บมาให้น้องเต่ากินได้สบายๆเลย นะครับมาทดแทนอาหารเม็ดนะครับผม ส่วนเรื่องการเลี้ยงเต่าเนี่ยถามว่ายากไหมสำหรับผมเนี่ยคือง่ายมากนะครับ เต่าเนี่ยเป็นสัตว์กินพืชเนาะเต่าบกเป็นสัตว์กินพืชและนอกจากเรื่องอาหารนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากจะเลี้ยงเนี่ยเพื่อนๆต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าเต่าพวกนี้เนี่ยเขาต้องการแสงอาทิตย์นะครับในการย่อยอาหารอย่างเช่นนะครับแสงอาทิตย์มีอะไรบ้างมีรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะครับในการช่วยย่อยอาหารของน้องเต่าเนาะเราจะต้องนะครับมีแสงอาทิตย์ให้น้องได้อาบนะครับแต่ถ้าเราไม่มีนะครับอย่างเช่นในกรณีที่เราเลี้ยงในห้องหรือในคอนโดเนี่ยเราก็ต้องลงทุนนะครับไปซื้อไฟ ยู วี เอ ยู วี บี นะครับอ่ามาให้น้องเต่าเนี่ยได้ใช้เนาะอือแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของน้องเต่านะครับเพื่อนๆเราสามารถฝึกให้น้องอึได้ฝึกยังไงนะครับผมมันไม่สามารถฝึกแบบหมาแบบแมวได้อยู่แล้วเนาะเราสามารถฝึกน้องเต่าให้อึเป็นเวลาได้ก็คือเราต้องพาน้องเต่าเนี่ยไปแช่น้ำ <laughs> ใช่แล้วเพื่อนๆ เต่าซูคาต้านะครับจะชอบอึเวลาน้องแช่น้ำเออแปลกนะเพื่อนๆ แต่มันก็เป็นข้อดีนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมเนี่ยเลี้ยงเจ้าเต่าซูคาต้ามา ผมพาน้องไปแช่น้ำทุกเช้า น้องก็จะอึในกะละมังทุกเช้า ผมก็แค่ยกไปเททิ้งแค่นั้นจบ น้องก็จะได้ไม่ต้องอึเรี่ยราดเนาะ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของน้องเต่านะครับผม เต่าสายพันธุ์นี้เนี่ยกระดองสวยมาก ผมบอกเลย <laughs> คือผมชอบมากๆนะ ยิ่งเราเอามาอาบน้ำหรือเอามาขัดมันเนี่ย จะยิ่งสวยนะครับเพื่อนๆ กระดองสวย แขนขาเนี่ยก็คือจะเหมือนมีหนามเนาะ ขาของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนเท้าช้าง เออ เท้าจะเหมือนเท้าช้างในการเดินนะครับเพื่อนๆ มันค่อนข้างที่จะพิเศษ มันเหมือนสัตว์สัตว์ดึกดำบรรพ์นะที่เราเลี้ยงอ่ะ เออ มันรู้สึกเท่มากเลยนะสำหรับเต่าซูคาต้านะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ เต่าซูคาต้าเนี่ยเป็นเต่าบกเริ่มต้นเลยนะครับผมที่ผู้เลี้ยงหลายท่านเนี่ยสามารถจับต้องได้นะครับ ด้วยราคาที่แบบถือว่าถูกสุดๆเลยนะ ใหญ่เป็นอันดับที่สามของโลก แถมยังราคาถูกนะครับผมผู้เลี้ยงก็เลยจับต้องกันได้ง่ายด้วย แล้วก็มีการเลี้ยงอย่างแพร่หลายนะในประเทศไทยช่วงนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะเลี้ยงสัตว์ exotic สักหนึ่งตัวนะครับเป็นมือใหม่แล้วก็อยากจะเลี้ยงพวกสัตว์เลื้อยคลานที่ไม่กัดเป็นมิตรนะครับผมสามารถฝึกให้อึได้นะครับ แนะนำเลยน้องเต่าซูคาต้านะครับผมน่ารักมากๆนะตั้งแต่ผมเลี้ยงมานี่คือผมแบบชอบแล้วก็หลงรักไปเลย <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม อยากจะให้พี่เกมมาแนะนำสัตว์ชนิดไหน หรือว่าอยากจะให้น้องกบน้องเต่าหรือว่าสัตว์เลี้ยงชนิดไหนนะครับออกมาทำกิจกรรมกันนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้มาแนะนำน้องเต่าซูคาต้านะครับตามคำขอเพื่อนๆ พี่เกมขอลาไปก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อบ๊ายบายครับ